พี่พงษ์หายไปไหนมา นี่ถามอ่ะ พี่พงษ์ไม่ได้ยินเหรอ ดูแอบไปหานางนั่นมา ใช่ไหมพี่พงษ์ใช่ไหมพี่พงษ์ พี่พงษ์กล้าทำแบบนี้กับนีเหรอ พ่อเขาไม่รักเราแล้วลูก พ่อเขาไม่รักเราสองคนแล้ว เราสองคนไม่มีความหมายอะไรแล้วยังก็อยากอยู่เลยลูกอยู่ไม่เลยไม่ต้องอยู่แล้ว ไม่ต้องอยู่
เอาเลยตีตีอีกตีเข้าไปเลยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกในท้องของนีเนี่ยมันจะทะลักออกมาได้หรือเปล่า
คุณนี เกิดอะไรขึ้นคะคุณนี คุณพงษ์ คุณทำอะไรคุณนี
พี่พงษ์เขาให้หนีค่ะลูก
ลูกงั้นเหรอ ในนั้นเนี่ยมีลูกของเราอยู่จริงๆงั้นเหรอ พี่ต่างหากที่ต้องเป็นคนถามนี นีกล้าพูดออกมาได้ยังไงอะ นี่ใช่ไหม ลูกของเราที่นีหมายถึงอะ
ก็ใช่ไง แต่นี่จะไปพักแล้ว นี่ไม่อยากคุยกับพี่ พี่เมา
แต่พี่ก็ยังมีสติพอนะที่อ่านหนังสือออกอยู่เนี่ยมันเขียนว่าอรัญญาเห็นไหมนี ใช่ไหมที่มันเขียนอยู่เนี่ย นี่อยากรู้ใช่ไหมว่าพี่ไปไหนมา พี่ก็ไปหาคนที่นีเนี่ยขอรูปมาหลอกพี่ไง เขาบอกพี่หมดแล้ว ว่านีเนี่ยไม่ได้ท้องไม่เคยท้อง นีโกหกพี่มาโดยตลอด นีทำไปได้ยังไง นีรู้ไหมว่านีทำลายทั้งชีวิตพี่
พี่พงษ์ นี่รักพี่พงษ์นะนะพี่พงษ์นี่รักพี่พงษ์อะ
ขยะแขยงในตัวนีมาก
พี่พงษ์ พี่พงษ์ ไม่อะ นี่ไม่เอาพี่พงษ์ไปไหนทั้งนั้นน่ะ ป้าแมวช่วยหนีด้วยป้าแมว
อย่าไปยุ่ง
ฉันจะโทรฟ้องคุณทศ
เอาเลยจะทำอะไรก็ทำอย่ามาขู่ผม ที่จริงก็ดีเหมือนกัน เราเนี่ยจะไปจบเรื่องนี้ที่นั่นทุกคนเนี่ยจะได้รู้ความจริงสักที ไปนี่ไปหาพี่ชายของคุณกัน
ไม่เอา
ไป
ไม่เอา
ไป
นี่ไม่ไป
ไปเดี๋ยวนี้นี่
ไม่เอา
คุณพงษ์คุณนี คุณนี
เธอทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริงนั้น